ร้อนมาก ก็จะประมาณนี้ เอาเหี้ย อืม โคตรอร่อยอ่ะ
สวยเหวย
โอ้ยเหลือพันเดียวเองจะทำไงดีกลางเงินแล้วก็อยากหาอะไรกินอร่อยอร่อยไอ้บอล
ว่าไง
หิวแต่มีพันเดียวอ่ะพี่เก่งมีพันเดียวทำไงดีมีแถวนี้มีร้านอร่อยอร่อยไหม
มีไปเดี๋ยวพาไป
พันเดียวนะ
เออไม่เกินนั้นหรอกไปเจ๊
ได้แน่นะ ชัวร์ขอร้านสวยไม่ร้อนไม่ไกล
ได้จัดไป จัดไปจัดไป
ชัวร์โอเคพันเดียวนะไปจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะไปเร็วตามมา
Run.
สวยเหวย
เดี๋ยวไปดูกันนะว่าพันหนึ่งเราจะได้กินอะไรกันบ้าง นี่ไงถึงแล้วล้างรถ Thank you ไม่ใช่ รูไหนอะเข้ารูไหนวะกรุณาเดินตรงไปสุดทางแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ
Okay.
ป่ะซ้ายนะคะ ร้อน เฮ้ย ทันไหมพวกเธอทันไหมทันอยู่นะ ได้ค่ะ โอ้ยเสี้ยนตำมือ
สวยเหวย
เราเดินเข้ามาเราก็จะเจอก๊อกน้ำนะเขาจะให้เราเปิดแล้วก็ ล้างมือก็โอ้ย ร้อนมาก อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะมากันตอนเที่ยงตรงเป๊ะเลยอากาศดีมากเมืองไทยตอนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศานะ
No.
ลองมาดูได้สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่
ไม่ค่ะเมนูนะคะให้ถือไปให้ไหมเอาไม่ต้องนะอ๋อโอเคไปโชนสองนะมาตามมา
นั่นไงเดินมา
ไม่ถึงโต๊ะอ่ะวันนี้ Thank you Thank you ตัวเอง ข้าวเปล่าหนึ่งค่ะต้มยำไก่หมูมะนาวหนึ่งไส้กรอกอีสานที่หนึ่งพี่กระเฉดหมูกรอบ น้ำ
มีน้ำ เปล่าน้ำโค้ก
น้ำที่นี่อร่อยอร่อยน้ำเปล่า <laughs> โอเคเอา น้ำส้มปั่นค่ะ
ต้มยำไก่น้ำใสที่หนึ่งไส้กรอกอีสานที่หนึ่งแล้วก็ห่อหมกปลาดอลลี่ที่หนึ่งผัดเกษตรหมูกรอบที่หนึ่งเราปั่นบูฮาวาย เอ็กซ์ แอล ที่หนึ่งแล้วก็น้ำขวดหนึ่ง น้ำแข็งสองแก้วแล้วก็น้ำส้มคั้น
กูว่าพันหนึ่งกูไม่อยู่
สวยเหวย
อุ้ยตรงนี้มีที่รับลมนะเขาเปิดพัดลมไว้ตรงนี้ด้วยสุดยอดเขาเอาไว้ให้เราทำอะไรรู้ไหม
No.
พอระหว่างรออาหารนะเราก็จะไปอยู่อย่างนี้ <laughs> ไป เคยเล่นไหมตอนเด็กๆ อยากได้นาฬิกาใหม่สักอันไหมรู้จักปะรู้จักปะ เดี๋ยวเล่นอะไรให้ดูนะ อืม เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ อันนี้ได้แค่แหวนนะได้แค่แหวนโอ้ยทันไหมพวกเธอทันกันไหม
บูมทัน
โอ้ยภูมิทันน่ะ
บูมทันบูมเล่นอยู่
ที่นี่เราก็จะมีของที่ระลึกนะเขาก็จะให้แหวนกล้วยเราเงี้ย ตรงนี้มันก็จะมีที่ให้เราพายเรือด้วยนะแต่ต้องมาดูก่อนว่าเออ ไหวไหม เออ ที่มันก็จะมีเรือให้เราแบบว่าได้นั่งคลายความร้อนแต่ว่าอันไหนข้างหน้าไหนข้างหลังไม่รู้โอเคเดี๋ยวพี่เก๋หมุนไปก่อน เคยเห็นไหม เคยดูหนังจีนไหมที่เขาขึ้นเรือวิชาตัวเบาปิ้ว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 แบบนั้นอะ <laughs> นะ เดี๋ยวอีขากำลังจะลงไป นะ ได้เห็นไหมเอาไม้พายมา โอ้ย โอ้ยสบายสบาย ถ้าเราเข้าใกล้น้ำพุเราก็อาจจะเปียกปอนได้เฮ้ยมัน มันไปต่อหรือพอแค่นี้อะ โอเค เดี๋ยวฉันจะกลับแล้วนะ แป๊บ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะ มันน่าจะวนได้อะ ถ้าเกิดว่าที่นี่ใครร้อนอ่ะเขาก็จะมีบริการนะให้เล่นน้ำได้ตรงนี้นะคะก็จะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละ เออ มันไม่กลับว่ะ อันนี้ไม่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการพายเรือก็พายได้รับประกันว่าใครมาก็พายได้นะ เอาเชี่ย โอ้ อ่ะจ้ะ ไม่ เปียกหมดเลย อึ๊บ สบายมาก อึ๊บ
อ่ะอันใช่
Thank you ไม่หิว ไม่หิวเลย หยิบของใครก็ไม่รู้ นี่มาแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นเมนู อร่อยมากอร่อยมาก นี่ก็จะเป็นแขนงหมูกรอบนะคะ อือหืออร่อยมาก
ข้างไหนข้างไหนก็เฉด
อืมขนมก็เสร็จเยี่ยมมาก ได้ยินเสียงไหมกรวบ กรวบ อืมอีกอย่างหนึ่งที่เรามามาวันนี้ นี่เลย ต้มไก่มันเป็นต้มยำไก่บ้าน ไม่รู้บ้านไหนนะอืมเดี๋ยวลองดู วิธีกิน อันนี้เป็นสูตรเลยนะ ของที่บ้านเลยนะ อย่างแรกเราต้องสักขิงเข้าไปก่อน เราจะต้องกินให้มันครบองค์ประกอบ ไม่งั้นอาหารมันจะไม่อร่อย ไก่อะเราไม่กินอยู่แล้ว อืมมันบาป นี่นะ คือวิธีการกินต้มไก่ที่ถูกต้องทุกคน ส้มแก้วนี้ด้านบนมันก็จะมีส้มอีกหนึ่งชิ้น อ่าดูซิส้มจริงส้มปลอม อือหือ ขออีกที อืม โคตรอร่อยอ่ะ ไป ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพันหนึ่งเราจะอยู่ไหม <laughs> แต่ดูจากทรงแล้วว่าไม่ <laughs> ไม่แน่นอนไป พี่หนูมีมาพันเดียวเองอ่ะ พันหนึ่งได้ไหมอ่ะ อ่ะนี่นะ เกินงบมายี่สิบห้าบาทเฮ้ยฉิวเฉียดอยู่ได้อยู่ได้อยู่นะคะ อ่า อันนี้ค่ะหนึ่งพันยี่สิบห้านะคะขอบคุณค่ะอันนี้หนูขอเก็บนะ นะวันนี้เราก็หมดกันไปที่ หนึ่งพันกับยี่สิบห้า บาทก็ได้ โอเคอยู่อาหารก็ใช้ได้นะคะถูกปากอยู่นะรสชาติคนไทยเปรี้ยวจี๊ด เผ็ดจริงอันนี้การันตีแล้วก็อย่างที่บอกนะอากาศที่นี่บริสุทธิ์ไม่ร้อน สิบเก้า องศาใครชอบคลิปนี้ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์นะควายเขา
สวยเหวย